เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ หรือรู้จักในชื่อ Advanced MEDIUMRANGE Air to Air Missile AMRAAM เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ Beyond Visual Range หรือยิงไกลเหนือระยะสายตาและสามารถใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนแบบทุกสภาพอากาศ มันถูกพัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาโดยเริ่มใช้งานครั้งแรก ตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จุดเด่นของ AMRAAM คือมันใช้เรดาร์ค้นหาและติดตามเป้าหมายแบบ Active Active Radar Homing ทำให้หลังจากยิงแล้ว ผู้ยิงไม่จำเป็นต้องล็อกเป้าแบบต่อเนื่อง อีกต่อไป หรือเรียกว่า Fire and Forget ด้วยเทคโนโลยีนี้เครื่องบินรบสามารถยิงหลายลูก พร้อมกันไปยังเป้าหมายหลายตัวได้ และทิ้งไปเพื่อหลบหลีกหรือบินหนีได้ทันที ในแง่ของโครงสร้างและขนาดขีปนาวุธมีความยาวราว สามจุดหกหก เมตร ประมาณ สามร้อยหกสิบหก เซนติเมตร น้ำหนักยิงอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดมากกว่าเสียงหลายเท่า ประมาณ Mach สี่ และมีระยะยิงในระดับกลางถึงไกล ซึ่งในรุ่นที่พัฒนาในภายหลังมีระยะยิงที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก การพัฒนาเริ่มจากโครงการในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ ก่อน จะมีการทดสอบ และปรับปรุงเรื่อยมาและหน่วยงานใช้งานในต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มันได้รับการติดตั้งในเครื่องบินรบของกองทัพอากาศและกองทัพเรือสหรัฐ รวมทั้งถูกส่งออกไปยังหลายชาติพันธมิตร ตัวอย่างเครื่องบินที่รองรับมี F สิบห้า F สิบหก F ยี่สิบสอง F สามสิบห้า F A สิบแปด และอื่นๆ เมื่อพูดถึงรูปแบบและรุ่นต่างๆของ หนึ่งสองศูนย์ AMRAAM จะมีหลายรุ่นพัฒนา Variants ให้เลือกใช้งานตามภารกิจ และยุทธวิธีเช่น A B C D และรุ่นขยายระยะยิง Extended Range รุ่น เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ดี ถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่ทันสมัยที่สุด ในปัจจุบันมีการปรับปรุงระยะยิง ระบบนำทาง และความแม่นยำ วิธียิงและกระบวนการนำทางเริ่มจากเครื่องบินรบล็อกเป้าหมาย และสั่งยิงจากนั้นขีปนาวุธจะบินด้วยระบบนำทางเฉพาะตัว เช่น Inertial Guidance พร้อม เอ็ม ไอ ดี Course Update ผ่าน Data Link จนเข้าสู่ช่วงปลายเส้นทาง Terminal Phase เมื่อใกล้เป้ามากพอมันจะเปิดเรดาร์ค้นหาเป้าหมายด้วยตัวเอง และปรับการบินจนถึงการโจมตีเป้าโดยตรง ด้วยเหตุนี้นักบินสามารถยิงแล้วย้ายไปทำงานอื่น ได้เลยนับเป็นการเพิ่มอัตราการจัดการเป้าหมายหลายตัวในเวลาเดียวกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านประสิทธิภาพในการรบ หนึ่งสองศูนย์ ได้ถูกทดสอบและใช้งานในสนามรบจริงหลายครั้งรวมถึงการยิงที่ประสบผลสำเร็จในการปฏิบัติการสงคราม มันคือขีปนาวุธที่ได้รับความนิยมในหมู่ ยู เอส Air Force ยู เอส Navy และพันธมิตรต่างประเทศ ปัจจุบันหลายสิบประเทศได้สั่งซื้อและติดตั้งใช้งานในระบบอากาศและระบบป้องกันทางอากาศภาคพื้นดิน ในปัจจุบันปี สองพันยี่สิบห้า มีการสั่งซื้อสัญญามูลค่ามหาศาล จากกระทรวงกลาโหมสหรัฐ รวมถึงการส่งออกไปยังหลายประเทศผ่านโครงการ Foreign Military Sale สัญญาล่าสุดมีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์และเกี่ยวข้องกับการจัดหาขีปนาวุธและอุปกรณ์สนับสนุน เหตุผลหนึ่งที่มีอุปสงค์สูงคือบางพื้นที่มีความขาดแคลนสต็อก เนื่องจากภารกิจต่างๆ ที่ใช้ขีปนาวุธในสนามจริงจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีการวางแผนพัฒนาเทคโนโลยีรุ่นต่อไปเพื่อเพิ่มคุณภาพ และประสิทธิภาพในการป้องกันภัยอากาศในอนาคต อีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจคือการใช้งานในบทบาทป้องกันอากาศภาคพื้นดินผ่านระบบ NASAMS ซึ่งเป็นระบบป้องกันทางอากาศจากพื้นสู่อากาศ โดยใช้ขีปนาวุธ AMRAAM นั่นหมายความว่า เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ไม่ได้มีบทบาทแค่บนเครื่องบินรบเท่านั้น แต่นำไปติดตั้งในระบบฐานป้องกันอากาศในหลายประเทศ เพื่อตรวจจับและยิงเป้าหมายทางอากาศได้จากภาคพื้น ถ้ามองในด้านยุทธศาสตร์